จะพาติดตามเรื่องราวทางด้านวิชาการกันบ้าง โดยทางคณะวิทย์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เปิดบ้านต้อนรับนักเรียนทั่วประเทศนะครับ เพื่อเข้าร่วมค่ายเวทีนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ในครั้งที่ 19 ไปติดตามครับ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์โดยคณะวิทยาศาสตร์ร่วมกับ สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กระทรวงศึกษาธิการ และองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรืออพวช นะครับ ได้เปิดกิจกรรมค่ายเวทีนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์แห่งชาติครั้งที่ 19 The 19 Thailand Young Scientists Festival เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้แสดงความรู้ความสามารถ ทักษะ กระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์ และความคิดสร้างสรรค์ ผ่านการประกวดทางวิทยาศาสตร์ในรูปแบบที่มีความหลากหลายนะครับ ในระหว่างวันที่ 16-18 พฤศจิกายน 2566 โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.ธนัทคุณ มงคลอัศวรัตน์ นายกสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานกล่าวเปิดงาน รองศาสตราจารย์ ดร.วิโรจน์ ยูนวงศ์นะครับ รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ กล่าวต้อนรับ ศาสตราจารย์ ดร.อัญชนาประเทศ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ กล่าวรายงาน โดยมีคณะครูและนักเรียนจากทั่วประเทศเข้าร่วม ได้แก่ ศูนย์ภาคเหนือตอนบน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศูนย์ภาคเหนือตอนล่าง มหาวิทยาลัยนเรศวร ศูนย์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ศูนย์ภาคตะวันออก มหาวิทยาลัยบูรพา ศูนย์ภาคใต้ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ศูนย์ภาคกลาง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครับ ในส่วนของกิจกรรมค่ายเวทีนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์แห่งชาติ ครั้งที่ 19 ก็มีการแข่งขันทางวิทยาศาสตร์ 7 รายการนะครับ ได้แก่ การแข่งขันวาดภาพการ์ตูนทางวิทยาศาสตร์ การแข่งขันวาดภาพจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ การแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ การแข่งขันกระบวนการแก้ปัญหาวิทยาศาสตร์ การประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมนักวิทยาศาสตร์น้อย การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายครับ รองศาสตราจารย์ดร.ธนัทคุณมงคลอัศวรัตน์นายกสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวว่า ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือระหว่างสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติและกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเป็นการส่งเสริมเยาวชนให้มีความรู้ความเข้าใจได้แสดงความสามารถ และได้เข้าร่วมกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์ซึ่งก็ถือนะครับว่าเป็นกระบวนการสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เป็นการปลูกฝังเจตคติและแนวความคิดที่มีเหตุผลให้เกิดขึ้นแก่เยาวชนไทย เพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศชาติต่อไป ทั้งนี้นะครับในพิธีเปิดต้อนรับด้วยการแสดงมโนราตัวอ่อน จากโรงเรียนแจ้งวิทยาสงขลาซึ่งเป็นศิลปะการแสดงที่โดดเด่นของภาคใต้นะครับโดยในปี 2564 องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติยูเนสโก ได้ประกาศรับรองขึ้นทะเบียนโนราครับ Nora Dance Drama in Southern Thailand เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติอีกด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของ ความภาคภูมิใจนะครับการมาเข้าร่วม ซึ่งก็มีคณะครูนักเรียนจากทั่วประเทศเข้าร่วมนะครับอย่างเช่นภาคเหนือนะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับภาคเหนือตอนล่างมหาวิทยาลัยนเรศวร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมหาวิทยาลัยขอนแก่น ศูนย์ภาคตะวันออกนะครับ มหาวิทยาลัยบูรพาภาคใต้นะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และศูนย์ภาคกลางครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับรวมไปถึงองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กิจกรรมต่างๆที่น้องๆคณะครูนะครับเป็นการเปิดมิติใหม่ให้ดูความหลากหลายในหลายๆเรื่องนะครับโดยการจัดงานคณะวิทย์มอ.เปิดบ้านต้อนรับนักเรียนทั่วประเทศนะครับในการเข้าร่วมค่ายเวทีนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ในครั้งที่ 19 ในครั้งนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องราวทางการ ศึกษาทางเรื่องราวของวิชาการนะครับการพัฒนาคนให้มีความหลากหลายทั้งเรื่องของการวิจัยนวัตกรรมนะครับเพราะว่าน้องๆที่มาแล้วนะครับจากภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้เนี่ยนะครับก็ได้รับเรื่องราวที่มันเป็นเกี่ยวกับข้อมูล นะครับทางวิทยาศาสตร์ก็มีการทำกิจกรรมการถามตอบการให้ความรู้ทักษะนะครับทางวิทยาศาสตร์นั่นนะฮะนั่นก็คือเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่มีสิ้นสุดนะครับแล้วก็สามารถต่อยอดไปในหลายๆเรื่องหลายๆด้านนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ชื่นชมชื่นชอบในเรื่องราวของทาง วิทยาศาสตร์นะครับ